แม่เหมียวเดินทางปลอดภัยครับ ก็สิเดินทางกลางคืน ก็สิ อยากหลับหม่องใดก็สิไปหาจอดตามปั๊มเอาพี่น้องแต่ต้องเข้ากรุงเทพก่อน6 โมงเช้าเพราะว่าถ้าเขาหลังจาก6 โมงมันสิเข้ายากเพราะว่ารถติดเวลาครับติดเวลา อันนี้ตลาดเทศบาลนะครับขามเรียง ตลาดใหญ่ๆพี่น้อง แล้วเขาก็สิมาเลี้ยวซ้ายหมองนี้นะครับเพราะว่าถ้าตรงไปบ่ได้เพราะว่ามันผ่านหน้ามอเพิ่นบ่ให้รถบรรทุกรถหยังแล่นผ่านเนาะ นะครับก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้รอบอ้อมไปหลังมอ สวัสดี496ท่านครับสวัสดีแม่สาครครับ ขับมาเป็นขบวนไหมคะ รถบรรทุกเพิ่นขับออกไปเป็นขบวนแล้วครับรถบัสจะรถแดนเซอร์ครับเราก็คือออกมาก่อนนะครับนัดร่วมตัวกันอยู่ปั๊มปตท.บ้านวัดนะครับทางโคราชนะครับจังเติมน้ำมันแล้วกินข้าวอาบน้ำแล้วก็จังเดินทางไปอีกรอบนึงนะครับไปสอง บ่ไปสาวเดียวครับไปสองต่อครับตอนแรกวิ่งจากสารคามไปปั๊มปตท.บ้านวัดโคราชก่อนนะครับจอดพักกันก่อนเสร็จแล้วก็ต่อจากหันกันลงกรุงเทพเลยครับสองรอบเพื่อให้คนขับได้พักผ่อน ยืดแข้งยืดกินกาแฟนะครับ สวัสดีแม่อิ่มอิ่มครับ อยู่ใกล้ปลอดภัยครับเมื่อเช้ากทมตกแห้งป้าสวัสดีแม่ทองใบครับ แม่อุดมครับ แม่สีครับ แมนครับง่วงมองใดจอดนอนมองนั้นเลยครับ จะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามอันนี้เป็นข้างหลังครับแม่ เราไปผ่านหน้ามอไปก็ต้องไปข้างหลังนะครับครับ วิธีการมาบ้านพักสมมติว่าผู้ใด เอาบ่เคยมาบ้านพักนะครับกระเบื้องไรสดไปนี่กะซีฮูเลยครับทางออกทางเข้าบ้านพักมันหลายทางแต่รถใหญ่ส่วนใหญ่เพิ่นคือใส่ทางนี้ครับ ที่เป็นนัดเจอทีมงานกันอยู่พูดแล้วครับปตท.บ้านวัด หน้าตามไปเด้อจ้ามาแม่กทมตกแต่เช้าครับวันนี้แต่วันนี้แดดเปรี้ยงสวัสดีเส้นเล็กครับ ส่วนใหญ่ฝนมันสิตกย่ามมื้อคืนแม่ย่ามมื้อเช้าต้องสิแดดออกนะครับย่ามมื้อคืนก็สิมีฟ้ามีฝน นี่เป็นเส้นหลังมอนะครับ